สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่ยี่สิบเก้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ยี่สิบเก้าสิงหาสองห้าหกแปดได้พี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อใจดีก็ได้แนวทางจากปู่ทองพี่น้อง เป็นของรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ พ่อใจดีก็เลยฝ้าวเอามานำเสนอให้พี่ให้น้องไว้เบิ่งแต่เนิ่นๆพี่น้องแนวทาง เพื่อพี่น้องถึกตาถึกใจนะครับสำหรับแนวทางของปู่ทอง ก็เคยเห็นแนวทางของเพิ่นในลาวพัฒนาแล้วพี่น้องมาลองเบิ่งกับรัฐบาลไทยพี่น้อง สิเป็นจังไดนะครับ สิคือบอนะครับสิคือลาวพัฒนาบอเนาะ พอจะดีใจพี่น้องได้ไปพิจารณา ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แนวทางมีเขามีหลุดได้ทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องบ่มีผู้ใดรู้บ่มีผู้ใดทราบ ว่าแนวทางสิออกตัวนี้คักๆแน่ๆนอนๆบ่มีแล้ว นะครับมีเพียงสูตรมีเพียงตำราเท่านั้น สิบอกให้พี่ให้น้องรู้ว่า เข้าหรือหลุดพี่น้อง พี่น้องครับวันที่หนึ่งกันยาเนาะสองห้าหกแปดพี่น้องเนี่ยพอจะดีใส่วันที่ก่อนเด้อ วันที่ นะครับ วันที่หนึ่ง นะครับ กย นะครับเนาะ สองห้า หก แปดพี่น้อง สองห้าหกแปดนะครับ รัฐบาลไทยปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยปู่ทองนะครับมีทั้งลาวมีทั้งไทยเด้อพี่น้องให้สังเกตดีๆเบิ่งเอา นะครับรัฐบาลไทย ว่าพอจะดีลงไว้ในคลิปเรียบร้อยนะครับให้พี่น้องเลือกเบิ่งเอาอันใดไทยอันใดรัฐบาล อันใดลาวนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยปู่ทองนะครับ ให้พี่น้องค้นหาเอาเบิ่งเอา นะครับ ปู่ทองนี่กำลังฮอตกำลังฮิตอยู่ในช่องพ่อใจดีเด้อ นะครับช่วงนี้ กำลังสมาชิกติดตามกันหลายพี่น้องปู่ทองนะครับ รัฐบาลไทย กับรัฐบาลลาว จะคือกันบ่พี่น้องนะครับเนาะ วิ่งบนล่าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจพ่อใจดีนำเด้อ พี่น้องนะครับเนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับปู่ทองวิ่งบนล่างรัฐบาลไทยพี่น้อง วิ่งบนล่างรัฐบาลไทยเนาะ นะครับ สี่พี่น้อง นะครับ รัฐบาลไทยวิ่งสี่พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวถามว่าเบิ่งจับคู่เพิ่นสิสี่ตัวใดนะครับ เพิ่นจะให้ตัวใดสี่ตัวใดนะครับพี่น้องนะครับ อยู่กับพี่กับน้องเด้อสิพิจารณามักบ่มักนะครับ พ่อใจดีก็เป็นแค่แค่แนวทางนำเสนอเนาะ นะครับ อยากให้โชคดีโชคหมานสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย นะครับ แนวทางลาวพัฒนากับไทยแตกต่างกันพี่น้องบ่เพิ่นเอาสูตรใด ก็บ่ทราบเนาะ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับถึกตาถึกใจบ่ได้จังใดก็ให้อยู่กับพี่กับน้องกันแล้วกัน นะครับ ถึกตาถึกใจบ่ถึกตาถึกใจพี่น้องเอ้ยอยู่กับพี่กับน้องเด้อนะครับเนาะนะครับ รัฐบาลไทยวิ่งสี่นะครับ แต่แนวทางของเพิ่นมั่นใจได้ไว้ใจได้เด้พี่น้องมั่นใจได้ไว้ใจได้เด้ นะครับ แต่ที่ พ่อใจดีนำเสนอมานี่ก็ว่ามันไว้ใจได้อยู่เด้ นะครับพี่น้อง นะครับ วิ่งบนล่างตัวใด วิ่งบนล่างตัวซีพี่น้องจับคู่ตัวใด เดี๋ยวสิได้เห็นกันแน่นอนนะครับ สำหรับแนวทางปู่มงคลรัฐบาลไทย เข้าหรือหลุดพี่น้องกำลังใจเท่านั้นที่สิต่อต้าน ความแม่นยำได้พี่น้องนะครับเนาะ อยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสินใจให้กำลังใจ กับปู่พี่น้องถ้าบ่มีพี่น้องปู่กับบ่มีกำลังใจคือกัน นะครับ พี่น้องมาเบิ่งการจับคู่วิธีการจับคู่ นะครับชุดสามตัวพี่น้อง ชุดสามตัวเด้อ นะครับ ชุดสามตัวชุดกันมีเท่านี้พี่น้อง แนวทางของเพื่อนง่ายๆพี่น้องน้อยๆคู่ นะครับชุดกัน มีแค่นี้พี่น้อง ง่ายๆแนวทางบ่หลายตู่บ่หลายคู่บ่หลายหางเด้ นะครับชุดกัน นะครับ สามตัวนะครับของ ปู่ทองเนาะ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เออหนึ่งสี่เก้าแม้พี่น้องประท่านโทษหนึ่ง สี่ เก้า บ่เป็นยัง สี่เก้าพี่น้อง ตัดเลนนะพี่น้อง นะครับเนาะ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า นี่คือแนวทางของปู่ ทองพี่น้องจัดให้พี่ให้น้อง อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเอานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดนะครับ นี่แหละพี่น้อง เพิ่นจัดให้มาแล้วอยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเด้อ รัฐบาลไทย เข้าหรือหลุดอยู่กับพี่กับน้อง นะครับ พ่อใจดีก็เป็นแค่นำเสนอเท่านั้นนะครับ นำเสนอเท่านั้นพี่น้องอยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณา นะครับเนาะ ตัวเน้นตัวหนัก นะครับ นะพี่น้อง ตัวเน้นตัวหนัก ฮะ เบิ่งก่อนพี่น้องเลย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อนี่รัฐบาลไทยของปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยปู่ทองนะครับ วันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกแปดเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยปู่ทองวิ่งบนล่างสี่เม็ดเดียวพี่น้องชุดสามตัวหนึ่งสี่เก้าเด้อ ชุดกัน ชุดกันพี่น้องชุดกัน สี่เก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเก้าพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัฐบาลไทยของปู่ทองเด้อพี่น้อง เข้าหรือหลุดหนึ่งกันยารู้ผลกันแน่นอน ผู้ใดกดไลค์กดแชร์พอใจดีขอให้ มีโชคมีชัย ร่ำรวยเฮงๆปังๆพี่น้อง นะครับความเจ็บใจใดความไข้ก็อย่าให้มีพี่น้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้พอใจดีก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ